สวัสดีสงกรานต์เชียงใหม่ครับ ตอนนี้เราก็จะพากันมาเล่นน้ำที่คูเมืองนะครับโอ้ตอนนี้รถติดมากครับ นี่ บรรยากาศครับหลังกระบะผู้คนก็เล่นน้ำกันเต็มกันเลย นะ
กำลังจะทะลุนี่เราล่อมาเส้นช้างเผือก
ครับเพลง อ่ะ
กำลังคึกคัก
สวัสดีเจ้าคนเอียงเป็นไงบ้างเอ่ย
พามาลุย คูเมือง
<laughs> ครับ
วันที่2แอลสงกรานต์เจ้า
ครับ
เดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้าจะเจอสาวๆแล้วก็เล่นน้ำกับบรรยากาศมันเท่าปีที่แล้วก็เนาะ
ใช่แล้วครับอ่ะนี่คือ
ไอ้ไปจากไทยยูทูบเบอร์ละ
น้ำของเรา <laughs> ครับ นู่น ดูบรรยากาศดูบรรยากาศครับนี่ว้าว
อยากได้น้ำเย็นอ่ะครับ
คัก คักเพลงครับ
ไฟแดงซ้ายมือ แต่ที่ของคน ออกเข้าไปไกลแล้วเจ้าหน่อย
ครับตอนนี้เข้าสู่โซนคูเมืองแล้วครับ ตอนนี้เป็นสี่แยกกาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะตอนนี้ก็สนุกสนานมากครับ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าสงกรานต์เชียงใหม่ สนุกจริง ๆ นะครับโอ้โหคึกคักมากนะ ว้าว เข้าสู่โซนคูเมืองแล้วครับโอ้โหมันมากตอนนี้โอ้โหสุดยอด ไป ไปแล้วไปแล้ว อ้าว
ของกิน
ครับ โอ้สนุกสนาน
กินปลาเลอะปลาเต๋อนี่ขายของกินทุกอย่างโอ้
หิวข้าวอะลูกเอาไส้กรอกบอกเด้อของกินมันเลิก
บรรยากาศ
รถน้ำสาวกัน
มีนะเว้ย
เอาเจอน้ำอ่ะ ตัวแรกเหรอ
ฮะ
เข้าอยู่เธอหน้ากะ
มายุซื้อไปเลย เข้าตังหิมหิมหน่อยไปเติมน้ำนะหมอหมี
เอาเต็มเต็มเอาเต็มเต็ม
แพ้นิ้วเขาต้องไม่ยอมแพ้เขาเด้อ ล่างเขาอัปเกรดแล้ว ล่างเขาอัปเกรดแล้ว
อ่ะก็บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับโอ้โห เรียงซื้ออะไรครับ ซองสายโทรศัพท์นะ
ก็ลงมาเดินดูบรรยากาศข้างล่างเนาะ
ครับโอ้โหสนุกสนานมากนะ1 ปีมี1 ครั้งนะผมบอกว่าแบบ ต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับสงกรานต์เชียงใหม่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีหลายราคา
50 บาทเจ้า
อ๋อ
อันใหญ่เหรอ
มีอันใหญ่มี200 300 350
อ๋อ
อ๋ออันเล็กอันไหนนี่กะ
อันนี้เจ้า
ขายทุกวันเลยหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อปกติหลังสงกรานต์นี่ขายที่ไหน
อ๋อขายตรงนี้เจ้า
อ๋อขายตรงนี้เลย
สงกรานต์
เฉพาะสงกรานต์เฉยๆอ๋อครับโอเค ครับ อ่ะแม่ค้าน่ารักขยัน <laughs> ครับ
ได้เนาะ
ได้เจ้า
อ่ะอุดหนุนอุดหนุนนะคุณยังอุดหนุนอ่ะ ปืนฉีดน้ำนั่นแหละ แม่ค้าขยันมาก แม่ค้าชื่ออย่างครับเนี่ย
สาวเนาะ
ชื่ออย่างครับ
ตูนเจ้า
ฮะ น้องตูนน้องตูนเนาะโอเคครับ โอ้สาวแบบขยันนำมาขายปืนฉีดน้ำที่ เส้นคูเมืองนะครับ อ่ะ น้องก็ขยันขันแข็งนะครับ ได้ไหมเดี๋ยวเราจะก่อสงครามแล้ว ครับ โอ้สนุกสนานมากครับวันนี้ครับโอ้โห มันมากครับ
ตังหน่อยก็ค่ะ
เป็นไงน้องตูนน่ารักไหม
น่ารักมากมันไปเล่นน้ำกันเนาะ เล่นแล้ว
อ๋อเล่นแล้วเนาะ
โอ้
แล้วหลังสงกรานต์ไปไหนต่อเจ้า
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วอ๋อบ้านอยู่ไหนนี่
ที่แม่ทา
แม่ทาอ๋อสาวลำพูนกะอ๋อสาวลำพูนนะเจ้าครับ
สาวแม่ทา
ครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้รับชมนะครับว่าสนุกสนานจริงปีนี้ครับนะ ไปเลย นะครับ
แอลเลาะนี่ไปโอ้เปิด
เดินเล่นเนาะ อ้าวลืมปืนเฉยเลยเอาปืนฉีดน้ำมาด้วยเร็ว ป้า เติมน้ำไหม
เติมแล้วเติมแล้ว
ออกไหม
ในนี่เบียร์
อ้าวสวยละ ปั๊มตรงนี้
เพิ่มตัว
มาสนุกสนานครับวันนี้โอ้โห เรียกระวังรถใจเย็น โอ้โหสนุกสนานมากนี่
มาไปข้างๆมา
ครับ ไปเลย
ยังเคยเห็นแฟนในอนาคตฉันไหม
สวัสดีครับ โอ้มีข้าวไข่เจียวด้วยครับ หิวเมื่อไหร่ก็กินข้าวไข่เจียวข้างคูเมืองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย <laughs> ครับ <laughs> อ่ะสู้หน่อยสู้หน่อยสู้สาวหน่อย อ้าวไม่สู้สาวอีกครับ <laughs> ครับ ในข้าวไข่เจียวหอมๆ ผัดกันตรงนี้เลยครับ
ข้าวไข่เจียว
ครับ <laughs> ข้าวไข่เจียวหอมๆเลยครับ ไป เดินต่อครับโอ้โหมันมากวันนี้ครับ ครับ มีโอกาสก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับสงกรานต์เชียงใหม่ครับไม่แพ้จังหวัดไหนนะครับ ขายเครื่องดื่ม ปะแป้งปะแป้งโอ้โห ขอบคุณครับเนี่ยครับสวัสดีครับโอ้โหเย็นๆเลยครับ ครับ เย็นมากครับ อ่ะไหวไหมคนนี้ยังสู้เขาได้ไหมเนี่ยครับ โอ้โห <laughs> ครับ โอ้โหเย็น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  <laughs> เย็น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 ครับมา ครับสวัสดีครับ <laughs> ไหวไหมคนเลี้ยง ไหวนะ ไป ขายอะไรเอ่ย อ๋อแค่หมู <laughs> ขายแค่หมูนะครับ ครับสวัสดีครับ แค่หมูขนมเส้นนะลูกชิ้นก็มีนะครับ ไป เนี่ยขายเครื่องดื่มน้ำ นะ ว้าว ไปลุยต่อครับ นี่มันมากอ่ะ โอ้ คึกคักคึกคักคึกคัก ปีนี้มาไม่ทันปีหน้ามาเที่ยวกันใหม่ได้ครับ เราก็จะเก็บไปแกะให้รับชมนะโอ้ โดนแม่ค้าขายอะไรฟอผลไม้เนาะสวัสดีครับ <laughs> ขายผลไม้นะครับ ขนมจีบซาลาเปา โอ้ มันมากครับตัวนี้ โอ้ได้ขายแล้วกะเพราโคตรแซ่บก็มีเนี่ย กะเพราโคตรแซ่บ ครับ
ครับกะเพราไหมครั
ครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า สวัสดีครับ <laughs> ขายอะไรนะอ๋อน้ำแข็งเนาะครับ <laughs> ขายน้ำแข็งนะครับ
น้ำแข็งไหมคะ
ครับ โอ้เย็นเหลือเกิน <laughs> เย็นครับเย็น
เดินเร็วกว่านั่งรถนะพี่เบียร์
ครับ
เดินไปเดินมา
อ่ะขอเดินลงน้ำหน่อยได้ไหมเนี่ย ไป
ไปต่อไปต่อ โอ้วัดสวย สวยเนาะ
เข้าไปดูไหม
คนปักตุงกันนะปะไปดูบรรยากาศนิดนึง
น้ำมากไม่โดนเนี่ยเดินไป้นี่
โอ สวยงาม สวัสดีปีใหม่ วัดโลกโมลี
ครับ โอ้สวยเนาะ
สวยมาก
ครับไปเก็บไปการหน่อย ก็นอกจากจะมาเล่นสงกรานต์ก็สามารถมาเที่ยวที่วัดโลกมณีตรงนี้ได้นะครับ มีความสวยงามมากเลย
เจ้า
นะครับ อ่ะฉีดน้ำ น้องเลย
จีนไหมตะไดเจ้า
โอ
โอ้น่ากินน่ากิน
้ วันนี้หิวข้าวเหรอ จัดไป
แน่เนาะไม่ 2 บาท
กินอะไรลูกชิ้น ครับ ไม้ละ 2 บาท
เอาหกใหม่ก็ได้เจ้า
ครับ ไปทิพย์เล่นจนปืนฉีดน้ำพังเลยดูดิตัวเนี้ย
ตำส้มก็มีเนาะ โอ้20 บาทลูกไก่ถูก้แท้
โอ ได้เยอะมากเนาะ
โอ
ครับ
้ รับเลย
ไป แต่ที่แน่ปืนฉีดน้ำไปทิพย์หักเลย <laughs> ครับปั๊มน้ำหักไปแล้วครับไป โอ้อะไรขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
งั้นนี่น้ำออกหน่อยเหรอ
ใช่พี่เบียร์นกเอี้ยงหรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วครับ
อ๋อลาดจำเอ็ดอยู่
อ๋อขอบคุณมากครับโอ้เนี่ยดีใจดีใจครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้ปีใหม่ครับวันนี้ปีใหม่ครับ ครับหาดูตลอดดูตลอดเลยครับครับผม
อ๋อได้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 นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีที่เจอกันนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เจอคนดูเราด้วยดีใจครับดีใจอ่ะ
ข้าวไข่เจียววะ
เอาอะไรข้าวไข่เจียวไหม
ไม่เป็นกินหรอก
ได้ได้ กิน ข้าวไข่เจียวกี่บาทครับเนี่ย
30 บาทเจ้า
30 บาทอ่ะจัดไปครับ
เหมือนเคยเห็นแต่
<laughs>
เห็นใน YouTube มันก็
อ๋อใช่ครับอ๋อเคยเห็นอยู่ขอบคุณมากครับเหมือนเคยเห็นเรานะดีใจดีใจ
เดี๋ยวเราจะไปปิด
30 บาทนะหิวเมื่อไหร่ก็เนี่ยมา ซื้อกินกันได้
น้ำหมดแล้วค่ะ
ปีนี้มาไม่ทันปีหน้ามาใหม่ได้นะครับ
มาวันนี้เหรอค่ะ
ครับ
วันที่14
วันที่14
ไม่ถึง16 15วันนึง
ที่เราถ่ายทำนี่คือวันที่14เนาะแต่ว่าจะมีถึงแค่15นะครับไม่เป็นไรใครที่ไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่ก็สามารถมาเที่ยว ปีหน้าก็ได้เนาะ
พรุ่งนี้อีกวันปล่อยคลิปมาทันอยู่
ครับ
เข้าก่อนเนอกเติมพลังก่อน
แม่ค้าเคยดูด้วยดีใจมากเลย <laughs> ครับดีใจดีใจครับ
ค่ะดูค่ะดูอยู่ดู YouTube อยู่
อ่ะกินก่อนเนาะ
กินเลยก็ได้
ครับเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ
ยาวไปยาวไป
กับปั๊มน้ำของ Beerทริปที่หักไปแล้ว ขายดิบขายดีนะครับ ขายถึงวันไหนครับเนี่ย
ขายถึง15พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับกินกินกินเป็นไงบ้างอร่อย นะ
ผ่านมาแวะใหม่นะคะ
<laughs>
อยู่ข้างวัดโลกบุรีเลย
ครับ โอ้ ผัดกะเพราไก่ทอดหอมเลยครับ อ่ะหายห่วงเรื่องของกินนะครับ
ไป ขอเราไปลบ
ครับ
จะเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถกันเจ้า
ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะหารถเราอยู่รถเราหายไปไหนไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร ไป
นายนี่น่ารัก
ครับสวัสดีครับ โอ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นครับโอ้โห ข้าวกล่อง น้ำดื่มเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยว ครับ
มันน่าจะมาเตอร์รถ
ครับโอ้เย็น สนุกสนานนะปีนี้เนาะครับ
นี่อยู่ที่ คูเมือง สาว
แต่ปืนฉีดน้ำเราหักไปนะเสียดายมากเลย
ๆนี่สาว
ครับก็เลยไม่ได้สู้รบปรบมือกับสาวๆเลยนะ
พูด
ครับไหนอยู่ตรงไหน
ไปเดินลัดไปหาดูปะ
ไป ครับ เลย ตอนนี้เราได้ปืนฉีดน้ำใหม่แล้วนะอันเล็กกระทัดรัดเพื่อที่ไปสู้รบปรบมือกับสาวๆสวยๆ ไปเลยดีกว่า
เรือคันไหนเมื่อ
ครับ
กี้คันใดอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า มากมันมาก โอ้โห ยังไงมันไหมครับ 14 ครั้งครับอ่ะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยน้ำเราเย็นยิง
ลบ
น้ำเราเย็น
เอา ยิง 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 ปากเศร้าแล้วเอามีเสื้อกันฝนเอารอด
เฮ้ยเฮ้ยไปสู้เหรอเนี่ย มิล่า มิล่า
แม่นะเนี่ยอันใหญ่
อ่ะขอยันฉีดสาวเลยนะ
เนี่ยรถโฟงของเขาเนี่ย
มันเปียะนะ
ไฟเติมหน้ามาเลย
เดี๋ยวก่อนนะจะหมดแล้วเดี๋ยวก่อน
พอแล้ว
ฮัลโหล
ไอ้นิวหิวละ อันนี้คือสนามรบน้อยๆนะ